สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นแรนดอมนะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า ใครที่แอบมองว่าคุณน่ารัก ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าใครที่แอบมองว่าคุณน่ารักนะคะ ค่ะมาดูพลังงานของผู้ที่พบแรนดอมชุดนี้นะคะ ว่าพลังงานคุณเป็นแบบไหนนะคะ อาจจะมีสลับพลังงานได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้เป็นแบบไหนนะคะ Nine of Swords นะคะ Wheel of Fortune Four Four of Swords พลังงานของคุณนะคะ ในตอนนี้นะคะ เหมือนบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ มีการหยุดนิ่งกันไปนะคะ อาจจะไม่มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ หยุดนิ่งกันไปนะคะ แต่เหมือนคุณเฝ้ารอหรือแอบมองใครบางคนอยู่นะคะ หรือว่าแอบคิดถึงใครบางคนอยู่นะคะ คุณอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคนคนนั้นนะคะ อยากจะสื่อสารกับคนคนนั้นนะคะ คุณมีความใจร้อนนะคะ คุณอาจจะเป็นธาตุลมได้นะคะ กุมตุลเมถุนนะคะ คุณอยากจะให้โชคชะตานะคะ นำพาให้คุณได้พบได้เจอคนคนหนึ่งนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่อาจจะเงียบกันไปนานแล้ว แต่คุณอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้กลับมานะคะ คุณแอบมองแล้วก็แอบหวังในสิ่งนั้นนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครที่แอบมองว่าคุณน่ารักนะคะ ในตอนนี้นะคะ คนที่แอบมองว่าคุณน่ารักนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นธาตุลมได้นะคะ กุมตุลเมถุนนะคะ เขาอาจจะดูนิ่งเฉยใส่คุณนะคะ ดูนิ่งๆนะคะ ไม่แสดงอาการหรือเก็บอาการนะคะ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ หากทำอะไรแล้วก็มีความจริงจังนะคะ คนคนนี้อาจจะเคยเดินออกจากความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามานะคะ แปดถ้วยนะคะ เขาเป็นคนที่เข้มแข็งและสตรองนะคะ แต่เขาพยายามที่จะ เข้มแข็งแต่ในใจเขามีความรู้สึกคิดถึงใครบางคนนะคะ อาจจะคิดถึงคุณอยู่นะคะ ตอนนี้เขาเหมือนเขาเศร้าเขาเสียใจนะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ ในตอนนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันต่อนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะคะ กับคุณนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้นะคะเขามีความขัดแย้งนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนต่างคนต่างไม่ยอมกันก็ได้นะคะ เขานะคะอาจจะแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ แอบมองคุณอยู่ได้นะคะ ตามสื่อโซเชียลได้นะคะ เขารู้สึกรักคุณนะคะ รู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าเขารักคุณนะคะ Two of Cups นะคะ ใบนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขารักคุณนะคะ เขาอยากจะเจอคุณ อยากจะพบหน้าคุณนะคะ มองตาและรู้ใจกันนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ ปรารถนาที่จะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ Six of Wands นะคะ เขาอยากจะมุ่งหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ อยากจะไปหาคุณนะคะเนี่ย คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ ต่างประเทศได้ ต่างชาติได้ ต่างศาสนาได้นะคะ มีความแตกต่างกันนะคะ หรือว่า เขาอาจจะใช้การเดินทางในการทำงานติดต่อสื่อสารการทำงานต่างๆ ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ มาดูนะคะว่าไพ่สุขีอยากบอกอะไรนะคะ ความรู้สึกของเขา ร่มรื่น มั่นใจ โอ้ใบนี้หล่นลงมาเลยค่ะ ทุกอย่างดีขึ้น เทวดา สังคมต้องการ ความรู้สึกของเขานะคะ เขารู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณแล้วรู้สึกว่ามีความสุขอบอุ่นใจนะคะ ร่มรื่นนะคะ เหมือนเป็นบ้านนะคะ คุณเป็นคนดีนะคะ คุณเป็นคนที่สังคมต้องการนะคะ แล้วเขาก็ต้องการคุณด้วยนะคะ เขาอยากจะมามอบความรัก ความรู้สึกดี ความปรารถนาดีกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีความมั่นใจนะคะ คุณดูดี คุณมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เขา อยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ดีขึ้นนะคะ ใบนี้นะคะ ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ สิ่งที่เขาปรารถนานะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไร ค่ะไพ่บอกนะคะว่าคุณและเขาอาจจะมีโอกาสมาปรับความเข้าใจกันนะคะ มาเคลียร์ความรู้สึกของกันและกันนะคะ แล้วก็มีการทบทวนความรู้สึกของกันและกันใหม่นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ